ธุรกิจการให้บริการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุกจำเป็นต้องมีการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการให้เป็นที่ยอมรับตามมาตรฐานสากล ซึ่งกรมการขนส่งทางบกได้พัฒนาและส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการได้เข้าสู่ระบบมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุก หรือ Q Mark ครับ
กรมการขนส่งทางบก พัฒนาและส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเข้าสู่ระบบมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุก หรือมาตรฐาน Q Mark โดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม ตั้งแต่การให้คำปรึกษา แนะนำข้อมูล การตรวจประเมิน การให้การรับรองสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับมาตรฐาน Q Mark จึงถือได้ว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการยกระดับระบบการขนส่งสินค้าทางถนน และระบบโลจิสติกส์ของประเทศ สอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาลสำหรับผู้ที่จะขอรับการรับรองมาตรฐาน Q Mark นั้น จะต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ห้า ด้าน ได้แก่ ด้านองค์กร ด้านปฏิบัติการขนส่ง ด้านพนักงาน ด้านยานพาหนะ ด้านลูกค้าและภายนอก ซึ่งต้องแสดงถึงประสิทธิภาพการบริหารองค์กร การปฏิบัติการขนส่งอย่างมีแบบแผน ระบบบริหารบุคลากร คำนึงถึงผลกระทบต่อชุมชน และสิ่งแวดล้อม รวมถึงมาตรฐานด้านความปลอดภัย ซึ่งรถทุกคันต้องพร้อมใช้งาน ผ่านการตรวจสอบสภาพรถ มีการใช้ผ้าคลุมสินค้า ป้องกันการตกหล่น รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ต้องใช้ twist lock ตลอดการขนส่ง และติดตั้ง จี พี เอส Tracking เพื่อควบคุม ติดตาม ตรวจสอบพฤติกรรมของพนักงานขับรถแบบเรียลไทม์เพื่อให้การบริการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุกเป็นไปอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
หากประชาชนพบเห็นรถบรรทุกขนส่งสินค้าขับขี่อันตรายเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ สามารถแจ้งเหตุการณ์หรือร้องเรียนได้ที่โทร หนึ่งห้าแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม